สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 15 มกราคม 2568 สำหรับมื้อวานนี้ก็ขออภัย FC ที่บ่ได้ลงคลิปนำเนาะก็ยากหลายอย่างหลายแนว มื้อนี้ก็สิกลับมาลงให้ FC ได้รับชมมื้อนี้ สิชดเชยจากเมื่อวานเนาะมื้อนี้สิลงให้3คลิปเนาะ3คลิปไปเลยเพราะว่าก็ใกล้มื้อแล้วเนาะผมก็สิเร่งพยายามเร่งให้อยู่ มื้อนี้คลิปแรกเข้ามาเบิ่ง เลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมาก็ ลงให้6สูตรครับลงให้6สูตรผ่าน2สูตรเฮาสิมาตาม2สูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาแล้วก็สิมีสูตรใหม่มาเพิ่มอีก2สูตรครับเนาะเป็น4สูตรวันนี้มี4สูตรครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เฮา ก็สิมาเบิ่ง สูตร แรกนะครับสูตรแรกนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ผ่าน2สูตรได้เลขเก้าชนกัน2สูตรกะมา เลขเก้านะครับ มาที่หลักหน่วยเพราะว่าเลขออก209ครับเนาะ ผมคิดว่าเลขเก้าสีมาหลักสิบครับเนาะ ผมก็เลยเน้นไปที่9กับ0นะครับแต่ว่าเลข0ไม่ได้เน้นให้หรอกนี่ครับแต่ว่าก็มีติดอยู่ครับเนาะนี่ครับ เน้นไปที่เลข9กับเลข6หมดที่ผ่านมานี่ครับ ท่าสี แต่ว่าเลข9นี่ ไปที่หลักหน่วยครับเนาะไปที่หลักหน่วยครับ เข้าสูตรนี้เข้าครับเนาะ เข้ามาตามกันเลย สูตรวิ่งบนระยะสั้นนะครับวิ่งบนระยะสั้น งวดนี้เป็นงวดที่4เพราะว่า งวดที่ผ่านมาเขาผ่านครับเขาผ่าน เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก221ครับ เดินสถิติ3งวดนะครับเนาะงวดที่4นี่นำลงนี่ครับ งวดที่4นี่นำลงจริงใช้งานจริง งวดที่ ผ่านมาเลขที่ออก209 209สูตรนี่ก็ สังเกตบ้างแล้วนะครับ เขาที่มักเข้าหลักหน่วยครับเนาะนี่ครับ เลข9 มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับสังเกตบ้างว่าสองงวดแรกนะครับมาที่หลักหน่วย งวดที่สองงวดที่สาม มาที่หลักสิบ และงวด นี่ก็มาที่หลักหน่วยครับงวดที่ลงช่องจริงครับงวดที่สี่ มาที่หลักหน่วย ครับมาจริงๆนะครับ สูตรที่เดินจริงๆ ลงช่องเป็นงวดแรก ในงวดที่ผ่านมานะงวดที่สี่ งวดต่อไปที่เป็น งวดที่ห้า งวดที่ห้าถ้าเดินต่อนะครับ มาเบิ่ง วิธีคำนวณ สูตรนี้ เราจะใส่ หลักหน่วย หมุนครั้งที่หนึ่ง หลักสิบหมุนครั้งที่สองแล้วบวกห้าครับ หน่วยหมุนครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขหก นะครับแล้วก็สิบหมุนครั้งที่สอง ก็คือเลขหกเหมือนกันนะครับเลขหก ก็บวกห้า ห้าของที่ หกบวกหกเป็น12ได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดหัวนี้ ได้เลขเจ็ด จะเดินต่อไหม ขีดเอาเลือกเอาใช่ก่อน ขอให้เดินนะครับ ขอให้เดินต่อนะครับเนาะ ก็ ถ้าเดินต่อนะตัวนี้ก็สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง สูตรนี้ก็ กำลังเดินดีกัน สามงวดสถิติ สามงวดด้วยกันเอาละสถิติอยู่ที่สามงวดเหมือนกัน งวดที่ผ่านมาได้เลขเก่าคือกันนะครับเริ่มเดิน งวดที่ออก221คือกันนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลขเก่าเนี่ย เลขที่ออก2 0 9เนี่ย209นะครับ แต่ว่างวดแรกเขากลับไปที่หลักร้อยและก็หลักสิบนะครับเนาะเป็นเลขวิ่งสามารถที่จะไปได้หมด ทุกหลัก เลขเก้า ก็มาที่หลักหน่วย สังเกตว่าสูตรนี้เขาหลักหน่วยมาแล้วสามงวดครับเนาะ เขาที่ไปหลักไหนเฮากับบลูนะครับ ต่อไป เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สรุปแล้วค่ะได้4งวดแล้วเนี่ยกับงวดที่ผ่านมาครับได้4งวดแล้ว งวดที่5ต่อไป จะเป็นงวดที่5วิธีคำนวณตัวนี้เราจะใส่ หลักหน่วยของรางวัลที่1บวกหลัก10ครั้งที่2 2ครั้งบวกหลัก10ครั้งที่3 2ครั้งบวก2คงที่ ตามนี้เลย หลักหน่วย รางวัลที่1ก็คือเลข9 10ครั้งที่2 10ครั้งที่2ก็คือเลข6บวก2ครั้ง6 6แล้วก็10ครั้งที่3 10ครั้งที่3ก็คือเลข7นะ เลข7 2ครั้ง แล้วก็เลข2คงที่ ตามนี้เลย9บวก6เป็น9บวก6เป็น15ได้5 5บวก6เป็น11ได้1 1บวก7เป็น8 8บวก7เป็น15ได้5 5บวก2 5บวก2เป็น7นะเดี๋ยวขอไปที่เอาไม้กัน9บวก6เป็น15ได้5 5บวก6เป็น11ได้1 1บวก7เป็น8 8บวก7เป็น15ได้5 5บวก2 5บวก2เป็น7ได้7ครับได้เลข7หัวนี้นะ ได้7จะเอาอยู่ไหมนะว่าจะเดินต่อไหมไม่ใช่เลขดับพูดผิด ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่หาสำหรับสูตรนี้นะครับ เดินมาแล้ว4งวดแต่งวด ที่4นำลงจริงเนี่ยก็มาที่เลข9นะละมาที่หลักหน่วยงวดนี้ได้เลข7 FT ครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับครับ งวดนี้ นำลง เป็นงวดที่2ครับมันสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกแล้วละ ที่เหลือก็ย้อนหลังไปคำว่าบางสูตรใหม่ สูตรใหม่ สูตรใหม่ตัวนี้เพิ่งเดินได้4งวดแล้ว เพิ่งจะเดินได้4งวดตั้งแต่งวดที่ออก221 221งวดแรกคำนวณแล้วได้ เลข2นี่ครับ2ก็มาทั้งร้อยแล้วก็ ทั้ง10นะครับงวด ต่อมาได้ เลข4ครับ คำนวณได้เลข4ก็มาที่หลัก10แล้วก็งวด ที่3อีกต่อมา ได้เลข3ต่อมาที่หลักหน่วย งวดล่าสุด ได้เลข2เลข2ก็มาที่ หลักร้อยนะครับ ตามนี้เลย เป็นสูตรใหม่จะเดินต่อไหมนะครับ ครับเท่ากับว่าเขาหลักร้อยอยู่2งวดนะครับเขาหลักร้อยสองงวดนะครับ สำหรับสูตร ระยะสั้นนะครับสูตร วิ่งบนระยะสั้น ถ้าจะเดินไม่ต้องยาวนะครับถ้าเจอสูตรที่เขากำลังเดิน เราจะได้ เดินเราจะได้ตัวที่เดินหลายงวดนะครับถ้าเกิด ถูกสูตรใดที่เขาแม่นๆนะครับเราก็เลยพยายาม หาสูตรที่กำลังเดินมานะครับ ถ้าเราเอาสูตร ที่ยาวอยู่แล้ว มีโอกาส หลุดไวนะครับเขาที่เขาแค่ งวดเดียวเขาก็หลุดเลยนะครับ เพราะว่าเขาเดินหลายงวดแล้วถ้าสูตรแบบนี้ถ้าเจอสูตรที่เขาเดินที่เขาจะเดินว่าต่ำกว่า3งวด4งวดนะครับ กว่าจะหลุดนะครับ เราก็จะได้มีเลข ตัวเดียวเดิน หน่อยๆเราจะได้เห็นครับเนาะครับ ตามนี้เลยเดินมาแล้ว4งวด งวด ที่5วันนี้สิเป็นงวดที่5วันนี้จะเป็นงวดที่5ถ้าเดิน ต่อทำสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนครับมาเบิ่งวิธีคำนวณเลยครับ ทุนนี้วิธีคำนวณเท่าที่ใส่หลัก10ของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยของรางวัลที่1บวก เลขหมุนครั้งที่1ทั้ง3หลักเลย110หน่วยนะครับแล้วก็บวก2ตามนี้เลย ผมก็ได้เขียนเอาไว้แล้วแต่ว่ามาเบิ่งอีกทีนึงนะครับ หลัก10และหน่วยบน0กับ9 0กับ9หมุนครั้งที่1หมุนครั้งที่1มาทั้ง3หลักเลย4 4 6ครับ4 4 6แล้วก็บวก2 9บวก4เป็น13ได้3 3บวก4เป็น7 7บวก6เป็น13ได้3 3บวก2เป็น5จะเดินต่อไหมเดินมาแล้ว4งวดครับเนาะ วันนี้ได้เลข5 4ครับวันนี้ได้เลข5เดินมาแล้ว4งวดนี่งวดนี้นำลงช่องจริง จะมาไหม จะมาไหมนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรที่4สูตรสุดท้าย เพิ่งเดิน3งวดด้วยกันระยะสั้นด้วยกันครับ ระยะสั้นเหมือนกัน วิธีคำนวณก็ง่ายๆนะเนาะ อันนี้ผมก็ลืมคำนวณไว้ครับ5บวก5ครับวิธีคำนวณนะเนาะเฮาสิใส่หลัก ร้อยเลขหมุนครั้งที่4บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก4ครับตามนี้เลย เริ่มเดินตั้งงวด8 4 3บวกกันเลยนะเนาะ5บวก5เป็น10 10บวก4เป็น14ได้4 ได้เลข4งวดแรก6บวก6เป็น12ได้2 2บวก4เป็น6ครับ งวดต่อมาล่าสุด3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น10ได้0นะครับ ตามนี้เลยครับเนาะ เอาบวกงวดล่าสุดกันเลยนะครับ งวดใหม่เลย2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8นะครับใต้เลข8งวดนี้ล่าสุด งวดใหม่เอามาเบิ่ง งวดแรกก่อนว่าเขาจังไหนครับได้เลข4ก็มาที่หลัก10งวดที่2นี่ ได้เลข6ได้เลข6นี่ครับ แต่การงวด ต่อมาอีก ได้เลข0ครับเนาะ ก็มาที่หลัก10อีกนี่ครับ ชุดนี้ เข้าหลัก10 3งวดซ้อนเลย ครับ เข้าที่ตำแหน่งหลัก10 3งวดซ้อนเลย วันนี้จะมาไหมหรือว่าจะไปหลักไหนหลักไหนจะอยู่ที่หลัก10อีกหรือไม่กับบรูประสาทแล้ว นะครับ ตามนี้เลยที่ แต่ว่าสูตรปักหลักของเฮาเลข8อยู่หลักหน่วยครับ เลข8อยู่หลักหน่วยหรือว่างวดนี้เขาจะไปที่หลักหน่วยอันนี้ แล้วไม่มีใครทราบ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับถ้าใครคิดว่า8อยู่หลัก10ก็ จัดไปครับเนาะ8จะมาหลัก10เหมือนเดิมนี่ครับ นี่คือสูตรย้อนหลังไปนะครับสูตรย้อนหลังไป เข้าหลัก10 3งวดนี่ครับจะมาไหม นะครับเนาะ ตามนี้เลยเห็นดี งวดนี้ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่4นะครับตามนี้เลยเอามาเบิ่ง เดี๋ยวผมจะเขียน สูตรแรก ได้ เลข7นะครับ สูตรแรก สูตรแรกได้เลข7นะที่ผ่านเข้ามาจังหวัดที่แล้ว ได้เลข7สูตรที่2ที่ผ่านเข้ามา ก็ได้เลข7ได้เลข7สูตรเก่า ผ่านเข้ามาได้เลข7งวดที่แล้วก็ได้เลข9ผ่านเข้ามาด้วยกันวันนี้ได้เลข7ผ่านเข้ามาด้วยกันนะครับแล้วก็สูตรใหม่ สูตรใหม่ได้เลข5นะครับจะเดินต่อไหม แล้วก็สูตร ใหม่อีกสุดท้ายได้เลข8นะครับได้เลข8นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น4สูตรครับละปี4สูตรนะ ตามนี้เลย FC งวดประจำวันที่ 17/1/2568 ครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจให้คลิปใหม่ๆครับตัวดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขกันเป็นแชร์แนวทางครับเนาะสำหรับคลิปต่อไปผมก็สินำเลข เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวชน3สูตรให้ FC ได้รับชมค่อยติดตามชมในคลิปต่อไปครับเนาะ สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางครับเนาะ สำหรับ2สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาครับเนาะ2สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ ถ้าจับคู่กันก็จะได้ ถ้าจับตามหลักก็คือ57และ58เลข5อยู่หลัก10ครับเนาะ7กับ8นี่อยู่หลักหน่วยครับถ้าจับคู่กันก็จะได้57และ58ครับเนาะ หรือใครจะชอบเอาเลข8ไว้หลัก10ว่า85ก็ได้ครับเนาะ85 87ก็ได้ครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ